ครับสวัสดีครับผมนายคงฤทธิ์เชื้อสะอาดครับปัจจุบันเป็นช่างทอผ้าประจำศูนย์วัฒนธรรมไทลื้อวัดหยวนครับ ดูแลศูนย์วัฒนธรรมไทลื้อวัดหยวนในส่วนพิพิธภัณฑ์และโรงทอผ้าด้วยครับในการทอผ้าในแต่ละครั้งก็จะมีการแบบออกแบบลวดลายผ้าโดยใช้ลวดลายจากลวดลายโบราณมาผสมผสานกับสมัยใหม่อย่างเช่นผ้าผืนนี้ครับจะมีการผสมผสานระหว่างลายผ้าโบราณเช่นลายผ้าห่มต่ำเก๊าคือลายผ้าที่ปรากฏอยู่บนที่นอนของไทลื้อที่นอนไทลื้อโบราณ โดยลวดลาย กรอบด้านนอกจะเป็นลายขอเสาและลายขอกาบ ส่วนเกสรตรงกลางจะเป็นลายผ้าประจำจังหวัดพะเยาคือลายดอกสารพีครับ เนื่องจากเราอยู่ในชุมชน เราเห็นลวดลายผ้าที่มีคุณค่าทางวัฒนธรรมครับมีต้นทุนแต่ เรายังไม่ได้เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นทางเศรษฐกิจต่างๆเราสามารถนำต้นทุนที่มีอยู่เดิมแล้วมาต่อยอดสร้างสรรค์เป็นงานหรือผลิตภัณฑ์สามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนได้ครับ สิ่งสำคัญคือการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนครับอย่างเช่นวัสดุที่ใช้ในการทอเราส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกฝ้ายคนละ 1-3 ต้นแล้วนำวัสดุมาส่งให้กับเรา โดยที่เราจะนำมาผลิตเป็นเส้นและทอครับ ทำให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมในผลิตภัณฑ์1ชิ้นของเราสามารถสร้างงานสร้างอาชีพและกระจายรายได้ให้กับคนในชุมชนได้ครับการที่สื่อต่างๆที่เรามาใช้ในการประชาสัมพันธ์หรือสร้างการรับรู้เกี่ยวกับคุณค่ามรดกที่เราต้นทุนที่เรามีอยู่ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานหรือคนรุ่นใหม่ที่ทำการเสพสื่อต่างๆอาจจะเล็งเห็นถึงคุณค่าบ้านเกิดตัวเองว่าเรามีต้นทุนมีมรดกหรือมีคุณค่าอะไรบางอย่างที่ถูกหลงลืมไว้แล้วครับสามารถ กระตุ้นให้เกิดความอยากที่จะกลับมาบ้านมาพัฒนาบ้านเกิดของเขาได้ครับ คือผลิตภัณฑ์จำหน่ายที่ศูนย์วัฒนธรรมไทลื้อวัดหยวนครับสามารถมาทดลองทอสามารถมาเรียนรู้กิจกรรมในการทอผ้าแบบไทลื้อโบราณได้ครับโดยเปิดตั้งแต่วันพุธถึงวันอาทิตย์ครับ